เดี๋ยวช้าก่อนยังมีผู้ชมอีกตั้ง 87% ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง 1209 สามารถกดติดตามช่อง 1209 ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
คิวมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเฮ้ยเฮ้ยปรับมันเดี๋ยวกันเดียว
ไอ้เหี้ยมึงจะพาทำไมวะ
ไอ้บอสดูกูดิดูกูดิโอ้โห กูเนียนมากไอ้บอสกูเนียนมากโอ้โห
เฟนครับ Official
เดี๋ยวดิเอาเลยดีกว่าไปกดอ่านละกดอ่านละกดอ่านละโอเค
ไอเด็กนั่นน่ะเร็ว
ไอ้เหี้ยมันกลับเปลี่ยนกลับไงวะ หยอกหยอกหยอกเออนี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันกลับไม่ได้มาเจอ
เอาหยอกหยอกกันนะ
อันนี้เล่นละอันนี้เล่นละ
เอาเหี้ยมาดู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 
กดเบอร์ไม้ดิ
ว่าไงลุงสนิท
กด N พี่กด N กด N
กดแล้ว
เออ
โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมบอมฮับกับชาวงึ้งงักกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดเป็นเจ้าวัวแสน กตัญญูแล้วกันโอเคปะ วันนี้โอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วเราจะมาจับฉลากกันคนที่จะได้เป็นคนหากับคนซ่อนนะทุกคนโอเคจับฉลากกันเลยเริ่มจากผมนะทุกคนผมไม่ได้เป็นเว้ยสีขาว
เฮ้ย
ผมได้สีขาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี
โบไอ้สีขาวอ่ะ
เอา
พี่เมอร์ เลือกตัวกิวแล้วแหละกดให้แล้วกูกดให้แล้ว
ทำไมต้องเป็นกิววะ
โอเคโอเคโอเคคนแรกต้องเป็นพี่กิวเลยใช่ไหมเราต้องเอาไม้คทาอันแสนน่ารักของเราแล้วก็ใส่รองเท้าของเรานะทุกคน
จัดไปขาว
ใส่เพื่ออะไรวะเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องแปลงร่างเป็นวัว ไอ้กิวแอบเลยตอนนี้ไอ้หลับตาเลยหันไปทางนู้นโอเคโอเค
ไม่แปลงร่างลืมแปลงร่าง
โอเคแป๊บนึงนะ
นี่ฝูงวัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้ฟิเมอร์
ว่า
ไอ้
อะไร
ก็เนี่ย พี่ดูดูขาวดิพี่
10 วินะครับนับ10 วินะ10
ยังปั่นเลย
9
อุ้ยเลือดน้อยด้วยอ่ะเลือดน้อยด้วยอ่ะ
ใครมากับกูเนี่ย
ผมเบ้า
3
มีขึ้นไปไงวะ
1สวัสดีปีใหม่ทุกคนไปแล้ว
เย้เข้าดาวโอเคไปนอน
เฮ้ยนี่มัน
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
ใครวะนี่ใครวะ
กูจะเป็นวัวน้อยเอ้ยพาไม่เป็นวัวน้อยนะ ไอคิวเริ่มออกล่า
คนเนียนทุกคนบอกคนเนียน
เฮ้ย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 เกิน
กูเจออ่ะกูเจออ่ะกูเจออ่ะ
เฮ้ยเจอหรือเปล่า
อันแน่
จับเวลา3 นาทีแล้วกิว
ได้เลย
เฮ้ยใครอยู่ซ้ายสองอ่ะ
ครอยู่เนี่ยใครอ่ะใคร
สองอะไรนะ
เฮ้ย
สองอะไรนะกูจบตรงนี้กูเนื้อไปกินที่บ้านเต็มเลยเนี่ย เยอะมาก
ใครอ่ะ
คิวมันอยู่ไหนวะ
ตายเฮียกูเฮ้ยเฮ้ยปรับมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมึงจะผลักกูตกทำไมวะ ใครพากูตกวะกูรู้นะ เอาดีเอาดีเอาดี1 นาที1 นาทีผ่านไปแล้วครับไม่น่าลงไปเลยอ่ะแม่งไอ้เหี้ย
ไม่ได้เต้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูมาแล้ว
กู
อะไรวะ
โอเคครับผมเรามาต่อกันที่ตาที่2กันเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเหมือนกันเฮ้ยไอ้บอสไอ้พี่ต่อเลย
บ้ง
เรียบร้อย
แอบกันดีกว่า
เราจะไปแอบกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยกูมีแผน
พี่มาหลังครับมาหลังครับ
ฮะโอเคโอเค
พลังครับพลังครับ
พลังครับ
ครั้งที่แล้วคุณโกงปะเนี่ย
ฮะไม่ได้โกงนะ
ไม่โกงไม่โกง
พี่บอมที่เดิมที่เดิมพี่บอม
ที่เดิมมึงอย่าผลักกูตกแล้วกันไอ้บอสเจ็บมากเมื่อกี้
นับเลย10 วินับเลย10 วิ
อะไรเหรอ
ไอ้หาผมเจอโคตรเก่ง
1 2 3 10โอเค เริ่มจริงด้วยเริ่มจริงด้วยไอ้ยาประเด็นละ ไอ้นี่ประเด็นมันไม่ใช่ว่ะ
กูได้ยินเสียงกินแอปเปิลแถวนี้ว่ะเฮ้ย
นี่ป่ะลูกขนุนป่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
What
อุ้ยเอานี่
คุณนัง
ใครวะไอ้เหี้ยเรียบร้อยพี่บอก
อะไรวะ
โอ้โหแล้วแม่งต้องแบบโอ้โห เฮ้ยใครวะใครแม่งวิ่งวะ ใครแม่งวิ่งวะ โอ้โห ไปไหนแล้ววะโอ้โหไปนู่นแล้ววะ ชิว ชินี่เอ้ยแต่ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งปลา
ไปหนึ่งศพ
พี่ต้องไปดูหน้าจอผมไปเมื่อกี้ไอ้ฟิล์มเหมือนทีพีมา
นี่ไงมีผมมีแผนด้วยพี่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่บอมพี่บอม
แม่งเกรียนจัด
พี่เราทีวีมาหาผมดิ
ไม่ไหนวะ
ไม่ต้องมีใครหาแล้วเนี่ยไอ้ย่าซ่อนซะอย่างเงี้ย
ตกบันไดเหี้ย
อะไรอยู่ไหนกันน่ะ
เหลือ1 นาทีสุดท้าย
โอ้ยเหลือ1 นาทีเหรอโอ้โห ยังไหวอ่ะ อยู่ไหนกันวะโอ้โหเรียกว่าเป็นร้อยอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย
คนวะคน
พี่ฟิล์มวิ่งมาอยู่ดงว่า
ดงวัวเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อย่า
พี่นะ
ที่ไหนวะ
วิ่งเอาวิ่งไปข้างหน้าแล้วเอาวิ่งกลับมาอีกแล้วเอาใส่รองเท้าเพชรอ่ะ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยตัวไหนวะ
ตัวไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยสวย
อะไรวะ
โอ้โหทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันแน่เลย
เนี่ยไอ้บอสกับพี่กิวครับผมโอเคหมดเวลาแล้วครับทุกคน
เออ
โอเคครับผมตาที่3กันแล้วทุกคนเรามาดูกันเลยว่าใครจะได้เป็นนะผมกดสุ่มผมไม่ได้เป็นเว้ยคิดดูแล้วกันอุ้ย
โดนปล้น
เมื่อไม่ได้เป็น
เฮ้ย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 
สีแดงหายสีแดงหายใครไม่เอาใส่
หายไปไหนวะ
แม่งแดงไปไหน
เป็น
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอามากดมากดมากด
เอาไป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 
ใครเป็นไปแล้ว
สีขาว
กูเป็นไปแล้วนี่
ไอ้บอสกด
สีขาว
ไม่พี่กินไปแล้ว
พี่กิวไปแล้วไม่เป็นเลย
เป็นแล้ว
คนเป็นไม่ต้องกด
เยอะไอ้ฟิล์มเป็นแล้วใช่ไหม
เออไอ้ฟิล์มเป็น
ไปจัดไปจัดไป
เรียบร้อย
ฟิล์มเป็น
ได้เลย
มาจัดไป
โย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 ไปเลยพี่แอบกันเลยแอบกันเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไม่
พี่ลืมพังตัวพี่ลืมพังตัวพี่บอกลืมพังตัว
พี่มึงรีบหรอ รีบเว้ย
เฮ้ย
โยโยโย
โยโยโย
โยโย
โยแก๊งแก๊งโคตรเลย
ไป
เฮ้ยตาหน้าคือตาสุดท้ายโอเคป่ะ
จัดไปพี่
เฮ้ยแล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
ยี่วัวมันดูกูกินอ่ะ
เฮ้ย1 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงทุบกระจกอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครเดินมาวะ
เบาเฮ้ย
ไอ้บอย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 
เป็นไงอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยกูรอดบอยกูรอด
ฟิล์ม
ไอ้บอยอยู่ไหน
ขึ้นไปไงอ่ะ
กูรอดกูรอด
เฮ้ยอย่าดันกู
ไอ้บอยดูกูดิดูกูดิโอ้โหกูเนียนมากไอ้บอสกูเนียนมากโอ้โห
เกี่ยวเกี่ยว
กูเนียนมากไอ้บอสกูเนียนมาก
เดี๋ยวไปไหน
กูเนียนมากไอ้บอสโย่
มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มองไม่เห็นเลยไหนอ่ะ
นี่แหละพี่ความ
โคตรเนียนเลยบอส
แบบนี้
1 นาทีครึ่ง
มึงมาตะกูได้นะเว้ยบอส
ไอ้บอสก็อยู่กับฟิล์มเนี่ย
เจ๊เหรอยังเนียนเลย
ยิ้มพิมพ์ไม่ได้ผ่านกู
เมื่อกี้ไปไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้ได้
เออเนียนยังเนียนอ่ะเนียนกิ๊บอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอส
เฮ้ยไอ้บอสบอสโดนหลบบอสเนียนเนียนไอ้บอสเนียนไอ้บอสกูเนียนไอ้บอสกูเนียนกูเนียนกูเนียน
ไอ้กิวซิ่งแล้ว
ไอ้วัวซิ่ง
ไอ้กูเนียนแล้ว
ซิ่งวัวซิ่ง
กูเนียนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตกตานี้ไอ้บอมขอเป็นได้ป่ะโอเคป่ะ
ได้พี่ได้
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยทุกคนตามผมมาได้ไหมตามมาได้ไหมถ้าผมมีที่แอบเนียนๆวะ
ไปดิไปด้วยไปด้วยฟิล์มไปด้วยเลย
ตามมาตามมาพี่ตามมา
เดี๋ยวรับเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยมาอันนี้มายืนใกล้ผมมายืนใกล้ผมมายืนใกล้ผม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมาดิมาดิดิมาหลังมาพี่ฟิล์มมาหลังมาหลังมา
นี่ดูอย่างนี้
กูนับแล้วนะกูนับแล้วนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเลย
เฮ้ยเนียนจริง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 
กูนับอยู่นะกูนับแล้วนะ
ได้เลยพี่
เอาเลย
นับเลยนับเลย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
จัดไป
อันนี้ใครวะ
อะไรพี่
แอบเลยนะกูมาแล้วกูมาแล้ว
คิวเองคิวเองคิวเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะพี่
ไอ้เหี้ยบอกไม่เหลี่ยมไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้กิวยืนกับฆาตกรคิดดู
มาพี่ให้ตายพี่ก็หาผมไม่เจอหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะฆ่ากูซ้ำทำไมกูจะเกมหมด
กูเห็นว่ามึงหายตัวต่อหน้ากูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูจะไปหาเจอได้ไงวะ
ไม่มีนะ
เอฟเฟกเคลียร์ยังได้พี่เอฟเฟกเคลียร์ยังได้
เอฟเอเคยังได้
แม่งเกินโอ้แม่งวิ่งมาทาง
ว้าวว้าว
เฮ้ยเคลียร์แล้วว่ะเคลียร์แล้วว่ะไอ้บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
ว้าวว้าว
บอสอยู่นี่
กระโดดกระโดดอยู่กระโดดอยู่ตรงหน้าต่าง
เฮ้ยจับเวลากี่นาที
เนี่ย
เฮ้ยกี่นาทีแล้ว2 นาทียังอ่ะพี่บอล
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยม
วัวน้อยว่ะว่ะ
วัวน้อย
พี่บอลหมดเวลายังอ่ะหมดเวลายังอ่ะ
หมดเวลายังอ่ะ
จังให้พี่ก็หาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วัวน้อยไอ้วัวน้อย
เ
พี่ไป
เออ
แม่ง
เออ
โดนกูหลอกแล้ววัว โอเคทุกคนใครที่ ชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง100ไลค์กันด้วยเลยนะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามทุกๆช่องด้วยทุกคนอยากให้พวกผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
โย่
ก็สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้โหแหลกจริง